เก้าแล้วมาออกอ่ะ
อู้เป็นบ่พ่อ
แมน
เห็นบ่หาหนึ่งกับหาหนึ่งอยู่หั่นเนาะศูนย์ศูนย์กับศูนย์ศูนย์
แมน
เพิ่นบอกมาจากงวดแล้วแม่
จังซี่นะพ่อ
ว่าเพิ่นบอกมาสามงวดทีเด้
ค่ะ
เออสี่งวดถึงศูนย์ศูนย์พุ่นเด้
โอ้ บอกมาสี่งวดแล้ว
โอ้แต่เฮาเฮาซื้อเฮาซื้องวดนี้มันบ่ได้เฮาก็เลยบ่ตามแล้วไปออกบาดนี้
ค่ะ
ที่มันติดติดๆกันกับ
หั่น
อื
จากหาหนึ่ง
อืม
ม
หนึ่งหานี่ละ
จ้าพ่อ
ที่มันติดกัน
อืม ว่ามันหลานบอกบ่ถือจังซี่นะ
ค่ะ
โอ้ยแต่โง่บอกว่าถือว่าต้องซื้อดอกว่าซื้อแล้วมันบ่ถือออกอีหลี
ค่ะ ออกอีหลีติแม่
เออนี่ล่ะมาคักคือตัวซี่ตัวหานี่ล่ะ
ส่วนมากบอกตัวเดียวโคโลนี่บ่จ้า
แม่น
แม่นตัวเดียวนี่แหละ อันนี้ก็เอาตัวเดียวนี่ละ
แนวเด็กน้อยอันอนุบาลหนึงเนาะเด็กน้อยโรงเรียนวัดหนึ่ง
มันบ่จักคนเลขอยู่
ค่ะ
มันบ่จักฮอดเลขเด้จังจังไดจังว่า
เขียนเลขยังบ่ทันได้เป็น
แม่น
แม่น
เพิ่นอายุเท่าใดก็ค่ะ
ว่าอนุบาลหนึ่ง
สามปีบ่
อนุบาลเล็กไง
น้องแตงโม
อืมแตงโม
อนุบาลเล็กอนุบาลเด็กเล็ก
อืม
เอออนุบาลเด็กเล็กไหม
อืม
เพิ่นซื้อเพิ่นเห็นหยังก็ค่ะแม่เห็นอยู่ไสก็
โรงเรียนวัด เพิ่นเห็นอยู่โพนนี่ล่ะเพิ่นเห็นเพื่อนเพิ่นว่า
เพื่อนมาหาอยู่โพน
อืม เพื่อนออกมาหาเพิ่น
อืม
แม่ก็เลยว่าถามมึงดูลูกเพิ่นให้อยู่บ่
ค่ะ
ถามให้แม่ดูว่าซั่นแม่เฮงบ่มีเงินว่าซั่น
อืม
มันก็เลยถาม05กับอัน00ว่าซั่น
ค่ะ
เริ่ม
05บ่ออกออก00เด้
เริ่มแรกที่แม่
ค่ะ
เริ่มแรก
อืม
ก็บ่ได้
ค่ะ
มาออกงวดที่สามทีเด้
อืม
00เออเออ05
แสดงว่าน้องนี่เพิ่นเห็นหันเห็นหนีมาตลอดแม่นบ่
เห็น มาที่เห็นรถนี่สิมีคนรถ
เห็นตัว
อืม
เอา
เพื่อนไปเที่ยวบิ๊กซีอยู่เหมือนกับว่า
ป๊าดเพื่อนนี่ไปเที่ยวฮอดบิ๊
เพิ่นไปเที่ยวฮอดบิ๊กซี
ตอน
เออ
กซีพุ่นติ
เอาอัน ตอนเอาขี้ดินเขาเถียงหน้านี่ มันว่าเพิ่นบ่อยู่เด้นี่เพิ่นย่างไปพุ่นว่าซั่น
โอ้
เฮ็ดจังไดเพิ่นสิอยู่บาดนี้ว่าซั่น
ค่ะ
ต้นไม้ก็ตัดออกเบิดแล้วว่าซั่น
ตอนนี้เพิ่นอยู่อยู่บ่แม่
อยู่อยู่อยู่คือเก่าเลย
อยู่ว่าซั่น
อ๋อ ตอนถมขี้ดินนี่เพิ่นไปซะก่อน
เพิ่นมาอยู่แล้ว ไปซะก่อน
ถมแล้วเพิ่นก็กลับมา
เพิ่นหลบ
แม่น
ผู้อยู่แล้วตอนนั้นตัดไม่อันตัดเงื่อนเพิ่นเนาะ
จ้ะ
พ่อตัดเฮือนเพิ่น
ค่ะโอ
อืม้
อันนี้พ่อเลยเฮ็ดให้เพิ่นใหม่บ่จ้ะ
อีพ่อมาตัดฮอดคอเพิ่นมันว่า
จ้ะ
ว่านี่เฮาก็เลยไปอั่นอันถามปู่เพิ่นก็เลยว่าเจ้าเอาสังกะสีมาเฮ็ดหม้องเพิ่นอยู่บัดมันมาได้อบัดแม่มันมาส่ง
ค่ะ
อ่ะเพื่อนมาแล้วว่าซั่นเฮาก็เลยบอกว่าถามคันมาก็ไปถามให้แด่ว่ามันก็เลยว่าตัวหาตัวสี่นี่
แสดงว่าแต่ละงวดนี่เพื่อนสิซิมบอกบ่แม่
แม่นบ่มันไปเว้านำเขามามาพุ่นน่ะ
มันไปคุยกันกับเขาอยู่หั่นล่ะ
ไปคุยกับเขาเลยว่าเลขตัวใดแต่ละงวดสิบอก
แม่น
อ่านั่นล่ะ
อืม
มันก็สิมาบอกเฮา
มันก็สิไปถามเขาเถอะ
ก็บอกเป็นตัวเลย
เออก็บอกเป็นโตเลยล่ะ
อืม
แต่ละงวดนี่เพิ่นให้แค่หางเดียวเม็ดเดียว
หางเดียว
แม่นเดียว
บ่แม่
หางเดียวตลอดเลย
กันว่าหาศูนย์ก็คือหาศูนย์
อืม ค่ะ
อืม
บางหันเพิ่นว่าจังไดก็พ่อ
สี่ตัวหา
ตัวสี่ตัวห้า
อีหลาบอกเลย
อ่าตัวสี่
มันสิว่าตัวสี่ตัวหาเนาะ
เอ้าขั้นสี่ตัวเดียว มันมันสิได้เงินเพิ่น
ค่ะ
หัวอันงวดมันออกหาสี่นี่เนาะ
เอา เอาหาใช้ก็เสร็จ
มันเลยว่าตัวสี่
หลานบอกน่ะ
มัน
อ่า
ค่ะ
อ้าวตัวสี่สิเอามาให้จังได้มันมีตัวเดียว ไปถามไหมไปถามไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะ
อยู่ในโทรศัพท์นี่มัน
เอาอีแม่ก็เอาหาใส่ตัวว่าซั่นมันรู้จักเลขหาบ่เจ้าว่า
อื
มันก็เลยว่าเอาหาใส่เฮ้ยพอแม่นแม่นแล้ววะเอาหาสี่สี่หานี่ล่ะซั่นดอก
ม ตรงๆเลยเนาะแม่เนาะ
เพิ่นนี่ผัดไปทางบ่แม่นพุ่นน่ะ93พุ่นน่ะไปทางอื่นพุ่น
ขนาดเว้ามา
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ